สวัสดีครับคุณลุงทีนะครับวันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับเป็นมือถือตัวนี้นะครับ POCO M สี่ Pro ห้า จี นะครับเป็นรุ่นที่สองของ POCO M Series นะครับที่เป็น ห้า จี เนาะนะครับสเปคสเปคจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันก่อนเลย
POCO M สี่ Pro ห้า จี นะครับมีด้วยกันทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ สีแรกนะครับ Cool Blue นะครับผมไม่มั่นใจว่าบ้านเรามีขายหรือเปล่านะครับแต่ว่าอีกสองสีน่าจะมีแน่นอนนะครับคือ Power Black กับ Poco Yellow นะครับสีเหลือง RAM เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ROM เป็น UFS สองจุดสอง ซึ่งรุ่นที่ขายบ้านเรานะครับผมเห็นมีอยู่แค่รุ่นเดียวนะครับคือ RAM หก แล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ ซี พี ยู นะครับใช้เป็น MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ รองรับ ห้า จี สอง ซิมนะครับถาดซิมเนี่ยเป็นแบบไฮบริดนะครับลืมบอกไปเมื่อกี้ ก็ใส่หนึ่งเมมหนึ่งซิมหรือสองซิมนะครับแบตเตอรี่นะครับให้มาด้วยกันทั้งหมด ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์แถมที่ชาร์จให้ในกล่องนะครับน้ำหนักของเครื่องเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัม กล้องนะครับ อาจจะลดมาจาก POCO M สาม Pro ห้า จี นิดนึงนะครับ กล้องหลักนะครับห้าสิบล้านตัวนี้ดีกว่าตัว เอ็ม สาม Pro ห้า จี นะครับ Ultra Wide นะครับแปดล้านไม่มีเลนส์ macro นะครับกล้องหน้าอยู่ที่สิบหกล้านพิกเซล หน้าจอนะครับ หกจุดหก นิ้วแบบ Full HD Plus นะครับ เจาะกล้องหน้าแบบ Dot Display นะครับ Refresh Rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ครับ Touch Sampling Rate อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็มีในส่วนของ Sunlight Display นะครับเป็นเซ็นเซอร์วัดแสง สำหรับในเรื่องของรายละเอียดของคลื่นนะครับสำหรับตัวนี้ รองรับ ห้า จี นะครับ เอ็น หนึ่ง เอ็น สาม เอ็น ห้า เอ็น เจ็ด เอ็น แปด เอ็น ยี่สิบ เอ็น ยี่สิบแปด เอ็น สามสิบแปด เอ็น สี่สิบ เอ็น สี่สิบเอ็ด เอ็น หกสิบหก เอ็น เจ็ดสิบเจ็ด และ เอ็น เจ็ดสิบแปด ก็คือใช้ ห้า จี ในบ้านเราได้ไม่มีปัญหานะครับ Bluetooth นะครับเป็น Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง นะครับ Wi-Fi รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แต่ แต่ speed เนี่ยมันไม่ได้แรงมากมายนะครับ Link Speed สูงสุดอยู่ดีที่ราวๆ สี่ร้อย เท่านั้นนะครับ สามร้อยเก้าสิบ ด้วยนะครับผมยังไม่คือคนจริงเลขมันควรจะเป็น สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะบิต per sec แต่ว่า ที่วัดมามันได้แค่ สามร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ อันนี้น่าจะสำคัญนะครับลำโพงคู่นะครับแล้วก็มีรูหูฟังแจ็ค สามจุดห้า ให้นะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้แบบไหนแต่ว่าสำหรับผมผมแนะนำว่า ไปใช้ตัวหูฟังดีแล้วนะครับ ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ก็เท่าที่ลองมา สอง เกมนะครับ อาร์ โอ วี เนาะนะครับ แล้วก็ Genshin Impact Genshin Impact นี่พอเล่นได้นะครับ ก็กระตุกกระตุกนิดนึง แต่ว่าเล่นได้ดีกว่า POCO เอ็ม สาม Pro ห้า จี เยอะนะฮะ ดีกว่ากันเยอะ คือ ซี พี ยู เนี่ยแรงขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง แล้วก็ เรื่องจากการความร้อนอะไรพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ ดีดีกว่า POCO เอ็ม สาม Pro ห้า จี เยอะ เพราะว่าเป็นสถาปัตยกรรมแบบ หก นาโนเมตรนะครับ ก็ ร้อนน้อยกว่า แล้วก็แรงกว่านะครับ อาร์ โอ วี เนี่ยเล่นสบายๆนะครับ หกสิบเอ็ด เฟรม นิ่งๆเลยนะครับ ใช้ ห้าจี ได้ด้วยนะครับ ห้าจี ได้ทั้ง สอง ซิมนะครับ Wi-Fi ก็ใช้ได้ไม่มีปัญหา นะครับ เล่นสบายๆสำหรับ ทั้ง สอง เกมที่ว่ามา แต่จะติดนิดนึงนะครับ ตินิดนึงนะครับ เรื่องของการเล่นเกมก็คือฟิล์มที่แถมมานะครับ ไม่ติดมือเท่าที่ควรนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนฟิล์มนะครับ ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรมากมายครับ แค่ก็แค่เปลี่ยนฟิล์ม จบนะครับ มาในส่วนของการถ่ายรูปนะครับ ก็ รูปเนี่ยกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลเนี่ยถ่ายได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ สบายๆ แล้วก็ใช้งานได้ดี ถ่ายวิวถ่ายคนนะครับ สบายๆ ถ่ายอาหารได้ ไม่มีปัญหานะครับ อัลตร้าวายก็ตามปกติของ Xiaomi เลยครับ มันไม่ได้ดีเด่นอะไรนะครับ แต่ก็ดีไว้มีนะครับ ก็คล้ายๆกับ POCO เอ็ม สาม Pro ห้า จี แล้วกันนะครับ ไม่ได้ แตกต่างอะไรกันมาก แต่ว่า ห้าสิบ ล้านเนี่ยดีดีกว่ากันเยอะนะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้องหน้านะครับ อันนี้ชอบนะครับ ก็คือตัว เอฟ โอ วี นะคือ Field Field of View มันค่อนข้าง กว้างนะครับ แล้วก็ทำให้เรา เอ่อเก็บภาพได้ง่ายเนาะ ยืดยืดมือไปเนี่ยมันก็ เห็นตัวเรานะครับ เยอะนะครับ ก็ทำให้เราเซลฟี่แบบหลายคนง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูในคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไง
สวัสดีครับคุณลุงทีนะครับ วันนี้ กล้องหน้านะครับ POCO เอ็ม สี่ Pro ห้า จี นะครับ เป็นไงบ้างไม่รู้ ยืดสุดนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เอาแบบเต็มหน้านะครับ ปกติ ก็โอเคนะกล้องหน้านะครับ ก็สรุปนะครับสำหรับ POCO เอ็ม สี่ Pro เครื่องนี้นะครับ ต้องบอกว่าไง ราคานะครับ เห็นมาแล้ววันนี้นะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ที่ Shopee นะครับ วันที่ สิบสอง นี้ นะครับ ถ้าใครดูคลิปหลังจากนี้แล้วอาจจะราคาขึ้นนิดหน่อยนะครับ ถามว่าคุ้มค่าไหม ผมคิดว่า ถ้าถ้าเป็นราคาของมือถือใน ปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบสอง มันจะเป็นมือถือราคาถูกนะครับ แต่ถ้าเราไปเทียบกับมือถือในปีนี้นะครับ ก็จะ เรียกว่าไงหืดขึ้นคอนิดนึงนะครับ แต่ว่าอย่างที่เคยบอกไปนะครับ มันไม่มี มือถือรุ่นไหนที่จะราคาดีเหมือนตอนต้นปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมือถือถูกมากๆแล้ว แต่ว่า มันจบไปแล้วนะครับ คือทุกค่ายก็ อัพราคาขึ้นมานะครับ ทางผู้ผลิต ซี พี ยู เองก็ ขอขึ้นราคาตลอดนะครับ ในช่วงที่ผ่านมา ก็ทางค่ายมือถือเขาก็ทนไม่ได้ครับ เขาก็ต้อง อัพราคาขึ้นมา ก็ ถามว่า ซื้อตอนนี้ซื้อได้นะครับ ไม่มีปัญหา แต่ว่า ถ้าคุณรอปีหน้า เดี๋ยวมันจะมีตัวอื่นออกมาที่เป็นคู่แข่ง เดี๋ยวเราจะรู้กันเองว่า เออราคาตัวนี้มันไม่ได้แพงแล้วนะครับ <laughs> อันนี้เราพูดกันตรงๆว่า อนาคต อ่ะเอาพูดง่ายไอเนี่ย มันควรจะเป็นมือถือที่เปิดตัวปีหน้า แต่มันเปิดตัวปีนี้ก่อน มันเลย อาจจะ ดูราคาสูงไปนิดนึง แต่ถ้าเราเราเทียบกับ ตัวอย่าง Redmi นะครับ Redmi สิบ เนาะก็ ถูกกันไม่กี่บาทนะครับ แล้วก็จะมีอย่าง อของยี่ห้อ R เหมือนกันสีเหลืองตัวนั้นนะครับ ได้แค่ Unisoc เองนะครับ ห้าพัน กว่าบาทที่เป็นรุ่นใหม่นะนะครับ ก็ คุ้มคุ้มสำหรับผมคือ ถ้ามองมันเป็นมือถือ สองพันยี่สิบสอง มันคือคุ้ม แต่ว่าถ้าถ้ามองเป็นมือถือ สองพันยี่สิบเอ็ด มันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ซี พี ยู ก็มันเป็น ซี พี ยู Gen ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ กล้องก็อาจจะดูน้อยไปนิดนึงนะครับสำหรับ ห้าสิบ ล้านกับ Ultra Wide ซึ่ง ถามว่าใช้ในชีวิตประจำวันโอเคไหมมันโอเคนะครับ มันไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าปกติคน คนปกติไม่ค่อยได้ถ่าย macro เท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ เราไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยเราถ่ายแต่วิวเราใช้แต่ ห้าสิบ ล้าน Ultra Wide อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ กล้องหน้าก็ผมว่าโอเคนะ คือแบบยื่นมือไปแล้วแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ระยะมันค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ก็ ก็ดีกว่า หกสิบ อยู่แล้วนะครับ แบตเตอรี่ก็ทนนะครับ ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ แล้วก็แบตเตอรี่ ห้าพัน ก็สบายๆทั้งวันนะครับ คือใครหามือถือมาปล่อย ห้าจี เป็นแบบ hotspot เนี่ยแบบผมเนี่ย แบบผมเนี่ยหาหาอยู่ หาที่มันแบบ อ่าเน็ตแรงๆ แล้วก็ แบตอึดๆอยู่นะครับ ดีกว่าใช้อ่า Pocket Wi-Fi แล้วก็แบบเราไปใช้กับรถยนต์ก็เสียบกับ Android Auto ได้เลยนะครับ ก็ เจ๋ว นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ POCO M สี่ Pro ห้า จี นะครับ ก็ สรุปสั้นๆว่า ถ้ามันมองมันเป็นมือถือ สองพันยี่สิบสอง มันก็จะคุ้มถูกในราคาของมันนะครับ แต่ว่าถ้ามองเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด เออ มัน มันมีตัวรุ่นพี่อย่าง Poco เอ็กซ์ สาม Pro ซึ่งแต่ว่าอันนั้นมันเป็น สี่จี ไงนะครับ หรือแม้แต่ Poco เอ็ม สาม Pro ห้า จี ซึ่ง ก็ราคาพอๆกัน แต่ว่าก็แรงตัวนี้แรงกว่านะครับ ใครซื้อมาเล่นเกมตัวนี้ค่อนข้างจะดีกว่าอย่างชัดเจน แล้วก็ในเรื่องของชาร์จเร็วนะครับ ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ มันเป็นตัวชูโรงของตัวนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝาก Poco นะครับ เอ็ม สี่ Pro ห้า จี เครื่องนี้ไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ เพราะว่า ผมว่าปีหน้าเดี๋ยวเรา เราน่าจะได้ พูดคุยกับมันอีกยาวนะครับ เพราะว่าแลดูไม่น่ามี ตัวไหนมา มาสู้ได้ในราคาประมาณ เจ็ดพัน นะครับ น่าจะ อีกยาวอ่ะ คือขนาดยี่ห้อ R สีเหลืองอ่ะ เขายัง ยัง อ่า ห้าพัน เขายังได้ Unisoc ที หกหนึ่งศูนย์ อยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้น แลดูจะหาตัวสู้ยาก อืม ถ้าเป็นมือถือปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ วันนี้น่าจะแค่นี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาได้ที่นี้ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ